พวงมณีด้วยนะอ่าน้าก็มีพวงมณีมาด้วยตัดตัดเองไหมครับที่สวน ตัดเองนะร้อยยี่สิบบาทส่วนโบ้ลูกใหญ่ๆเลยลูกนี้ลูกหนึ่งประมาณกี่โลแล้วครับเนี่ย
ลูกหกโลเจ็ดโล
หกโลนะปีนี้เริ่มออกให้เห็นแล้วช่วงต้นๆของฤดูกาลนะครับนี่กระดุม
หากล่องนะ ตอนเนี้ย น่าจะสองร้อยได้
สองร้อยเนาะแต่ครับอ่ะขอเบอร์ลุงมนตรีหน่อย
ศูนย์แปด
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม yutthapong Chanal วันนี้เดินทางมาที่จังหวัด จันทบุรีนะครับวันนี้อยู่ที่วัดศรีเมืองเลยวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสองเนาะ อ่ะสิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้เดินทางเข้ามานะครับเจอกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ขายทุเรียนอยู่ที่นี่แล้วก็เพื่อนๆที่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญนะครับช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาทุเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงพอสมควรนะครับมันมีกระแสเรื่องของใบอนุญาตนำสินค้าเข้าจีนนะครับผลไม้เข้าประเทศจีนนะครับตามลงต่างๆตอนนี้ปิดรับซื้อทุเรียนนะครับเอ่อเขาเรียกว่าใบ เอ่อ บี วาย ทู เนาะหรือหรือเอกสารเกี่ยวกับการส่งออกนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมมาดูพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้เริ่มมีทุเรียนเข้ามาขายไม่มาก สามสี่ เจ้านะครับรวมไปถึงเพื่อนๆด้วยที่ยังขายทุเรียนอยู่นะครับวันนี้เดินทางมา วันแรกของปีเลยนะครับเดินทางกันตั้งแต่กรุงเทพนะครับ ทุกคนติดตามจะรู้ได้ว่าผมตลอนตลอนไปทั่ว จะบอกว่าทั่ว ทุกทิศเลยที่มีทุเรียนนะครับไม่เป็นภาคอีสานเราภาคตะวันออกนะครับรวมถึงภาคเหนือนะเราก็ติดตามกันอยู่นะครับรวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคใต้นะครับส่งข้อมูลมาให้กันนะครับก็สวัสดีทุกท่านเลยวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดศรีเมืองเจอกับลุงมนตรีนะครับสวัสดีครับแล้วก็พี่นะครับสวัสดีครับอ่ะวันนี้เรามาเรามาดูทุเรียนนะครับ จะเห็นอยู่อย่างนี้วันนี้จันทบุรีเริ่มมีกระดุมนะแล้วก็
มีหมอนมี ชะนี
มีชะนีนะครับอ่ะ
ชะนีเออ พวงมณี
พวงมณีด้วยนะอ่ะน้าก็มีพวงมณีมาด้วยตัดตัดเองไหมครับที่สวน
ตัดเองตัด
ตัดเองนะวันนี้มีมาเยอะไหมครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ <laughs> อย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยอย่างนี้เขาเรียกตำหนินะครับ
เออกระตำหนิ
ลูกลูกเนี่ยสวยแหละแต่ว่ามันมีตำหนินะครับมีตำหนิก็เรื่องของอาจจะเป็นอ่าหนอนหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับเข้าเข้าไปข้างในเนื้อนะครับอ่ะวันนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไม่ไม่เข้าเนื้อ ตัวนี้ราคาจริงๆแล้วว่าร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทเนาะอ่าร้อยยี่สิบบาทส่วนโบ้ลูกใหญ่ๆเลยลูกนี้ลูกหนึ่งประมาณกี่โลนะครับเนี่ย
ลูกหกโลเจ็ดโล
หกโลนะหกโลเจ็ดโลเนี่ยลูกใหญ่ๆตากล้องเข้ามาดู
เก้าสิบถึงร้อย
อ่ะซูมให้ดูหน่อยเนี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับที่วัดศรีเมืองนะใครใช้ของเข้ามาเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะอ่าหรือวันจันทร์เข้ามาดูได้เลยนะครับ ลุงเขาก็ขายอยู่ที่นี่ประจำนะครับลุงมนตรี คนที่ติดตามจะเห็นได้ว่าผมมาหาลุงผมมาที่เนี่ยผมต้องมาทักทายลุงนะครับอ่าลุงเปรียบเสมือน พ่อค้าประจำที่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น
กระดุม
กระดุมนะครับอันนี้กระดุมส่งโอ้โหลูกสวยจังเลยตากล้องตากล้องซูมเข้ามานี่นะ โอ้โหลูกสวยภูสวยนะครับกระดุมปีนี้เริ่มออกให้เห็นแล้วช่วงต้นๆของฤดูกาลนะครับนี่กระดุมเนี่ย ลูกนี้ประมาณสองโลได้นะ สองโลได้ กระดุมส่งอยู่เท่าไหร่จ๊ะ
กระดุมส่งเวลานี้ก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่
แล้วแต่สภาพนะอ่ะ
รวมๆอย่างนี้ก็ร้อยร้อยกว่าบาท
อ่าร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทนะอ่ะลองแวะเข้ามานะครับ รู้สึกว่ามีพวงมณีด้วยใช่ไหมครับอ่ะพวงมณีนะส่งอยู่เท่าไหร่ครับ อ่ะ
ร้อย
มาดูหน่อยมาดูตากล้อง
ร้อยร้อย
อ๋อส่งอยู่ร้อยหนึ่งดูดู นี่ตัดมาจากสวนเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ของ ของจันทบุรีใช่ไหมครับเนี่ย
จันทบุรี
โอ้โหนี่ นี่ พวงเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะ อืม สวยเชียว อันนี้กี่ กี่วันครับเนี่ย ชุดนี้
ไม่เกินสามวัน
ไม่เกินสามวันศุกร์เนาะอืม
จบ
ออกน้อยหน่อยยังยังออกไม่เยอะ
มันมันยังออกไม่เยอะ
ยังออกไม่เยอะเนี่ย ลูกหนึ่งก็ประมาณนี่ก็ประมาณโลโลนิดๆเนาะ
อ่าใช่โลนี่
โลหนึ่งโลสองนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ถึงโลเนี่ยกระดุมนะครับ อ่า
พวงมณีนี่พวงมณี
อ่าพวงมณีโทษทีใครที่ชอบอ่า ทุเรียนแบบเขาเรียกอันนี้เขาเรียกอะไรนะครับที่จันทบุรี
เบญจพรรณ
อ่าเบญจพรรณนะครับเบญจพรรณจันทบุรีก็มีหลากหลายนะครับนี่ก็มีเนี่ยกิโลละหนึ่งร้อยบาท นะหนึ่งร้อยบาท ลดกันได้อีกไหม ถ้าสมมุติว่าคนซื้อช่วงฤดูกาลมัน
มันจะแพงกว่านี้นะ
มันจะแพงกว่านี้อีกเนาะ
ใช่ใช่ ตามไซส์ตามทรง
ตามไซส์ตามฤดูกาลนะครับอ่ะที่นี่วัดศรีเมืองวันที่สิบสองนะครับผมเข้ามาดูผมเข้ามาดูเนี่ยผมเดินทางมาเพราะว่ามันมีกระแสเรื่องของส่งออกลำบากตอนนี้นะครับในประเทศไทยเราคนที่เขาต้องการที่จะกินทุเรียนมันมีเยอะนะครับอ่าบางทีจีนพวกนี้ก็
ไซส์ใช่
อย่าไปตกใจนะครับขอให้กำลังใจกับพี่น้องชาวสวนเรานะครับที่กำลังจะตัดแล้วนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องไปตกใจมากนะครับบอกเลยว่าอย่าตกใจมากผมพอเข้าใจอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนเรานะครับ
ถ้าแบบเนี้ยก็
อ่าใครที่ติดตามอ่ะ
ถ้าแบบเนี้ยถ้ากล่องนะ
พักกล่องอ่ะ
ถ้าเป็นราคากล่องนะ ตอนเนี้ย น่าจะสองร้อยได้
สองร้อยเนาะแต่แต่แต่ลูกนี้สวยทรงสวยเลยเนี่ยเนี่ยส่งออกได้เนี่ยครับอ่ะ น่าจะสองร้อยนะครับแต่วันนี้ขายอยู่ที่ร้อยเดียว
ร้อย
เดี๋ยวให้เบอร์ลุงมนตรีดีกว่าพี่น้องที่เราดูนะครับเดินทางเข้ามาได้เลยเป็นกำลังใจให้ชาวสวนพ่อค้าแม่ค้านะครับคนไทยเรานะครับอ่ะขอเบอร์ลุงมนตรีหน่อย
ศูนย์แปดหนึ่งครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ห้า
อ่าโทร
มนตรีครับ
ครับผมอันนี้โทรเข้ามาเลยนะ
โทรเข้ามาได้เลย
ยกเว้น call center นะ
ครับยกเว้นคอลเซ็นเตอร์ไม่ต้องโทรมา
ไม่ต้องโทรมานะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับลุงขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยเดี๋ยวผมดูแวะดูร้านตรงนู้นหน่อยหนึ่งเห็นมีหลายเจ้าอยู่นะครับหรือแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับที่ที่วัดศรีเมืองนะวันนี้วันวันอาทิตย์นะครับอ่าททยอยเดินทางเข้ามานี่ก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยวางจำหน่ายเหมือนกันนะครับลองแวะเข้ามาดูนะครับ
ครับครับครับ
ในลูกเล็กดีจังเลยสวัสดีครับสวัสดีจ้ะอ่าอันนี้ก็อยู่ข้างๆร้านลุงมนตรีอันนี้ลูกเล็กดีจังเลยอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย นวลทองจันทร์โหอันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้เราขายมันลูกเล็กมันจะประมาณร้อย
ประมาณร้อยนะนวลทองจันทร์โอ้โหนี่เบญจพรรณนะ ช่วงต้นฤดูกาลเบญจพรรณเริ่มออกแล้วนะครับกินโอ้โหอร่อยมากเลยนะครับเบญจพรรณเหมือนกันเดี๋ยวปีนี้พาไปชิมอีกเดี๋ยวหาอะไรแปลกๆกินกันนะครับปีนี้เป็นกำลังใจให้ชาวสวนแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับนี่มีอยู่เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่งลูกใหญ่ๆนะครับอ่า นี่ส้มก็มีนะที่วัดศรีเมืองให้กำลังใจให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า นะครับอ่านอนรอทุกท่านอยู่ ส้มก็มีนี่หมอนทองก็มีนะครับนี่ โหลูกใหญ่ๆนี่นี่ลูกใหญ่มากแล้วก็นี่ ลูกนี้ก็ประมาณสี่โลได้นะสามโลได้ใหญ่ๆเลยนะครับอ่ะอ่าพาทุกท่านเดินดูเลยนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย อ๋อชะนีชะนีส่งเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามสิบ
อ๋อร้อยสามสิบนี่ชะนีนะครับชะนีก็ร้อยสามสิบนะครับอ่า โอเควันนี้อยู่ที่วัดศรีเมืองเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับฝากทุกท่านนะครับเดินทางเข้ามาที่นี่โอ้นั้นมีอีกลูกมีอีกร้านหนึ่งนะนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับหากชอบใจก็แชร์ออกไปนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเราชาวสวนนะครับไม่ต้องกังวลมากนะครับกังวลมากไปก็ไม่ดีนะครับอย่าอย่าท้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งไปตากล้องมาตามมา ตากล้องร้อนหน่อยนะขอบคุณนะครับอ่ะ นี่นะครับพวกเราก็เดินทางหูนี่ใหญ่จังเลย นี่ก็ลูกใหญ่นะครับเดินตากล้องพามาดูนี่ ลูกนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่มากนะ หูอ่ะ นี่แหละนะครับนี่คือทุเรียนของไทยเรานะครับที่บอกว่า ลงจีนอ่าลงที่จะส่งออกปิดมั่งอะไรมั่งวันนี้นะครับอย่าไปตกใจนะครับปิดก็ปิดไป นะฮะขายคนไทยเนี่ยตอนนี้พี่น้องนะครับเพื่อนๆนะครับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายตอนนี้เขาจะไลฟ์สดขายกันแล้วนะครับ เขาจะไลฟ์สดขายกันแล้วเดี๋ยวให้คนจีนเข้ามากินในประเทศไทยก็พอนะไม่ต้องส่งไปเลย <laughs> โอเคนะครับวันนี้พาเดินดูนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่งมาตามมาตามมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ มาเอาเลยทุเรียนเยอะไหมวันนี้
ไม่เยอะคือได้แค่นั้นค่ะ
อืม
มีอยู่แค่เนี้ย
ครับผม กระดุมกระดุมขายเท่าไหร่ครับ
โอ้ ไม่ใช่กระดูกพวงมณี
พวงมาพวงมณีขายเท่าไหร่
พวงมณีของเพื่อนเขานะ
เออ
เพื่อนเขาให้ขายร้อยยี่สิบ
อืมฝากขายแล้วเนี่ยหมอนทองอ่ะ อืมลูกกำลังดีกี่วันศุกร์เนี่ย
ผมไปว่าสองสามวันแต่สามวัน
สองสามวันน่ะลูกเขาป้ายยา
ครับอืม
แต่อันนี้เขาอันนี้เขาเอาแล้วเหลือเหลือแค่นั้น
อ่ะ อ๋ออันนี้มีคนจองแล้วเนาะ อ่าโอ้โหวันนี้อยู่ที่จันทบุรีนะวัดศรีเมืองนะครับอ่ะ
นี่ไม่สวยนี่มันเป็นจะออกเป็นตัวกล่องมันโบอยู่
เบอร์กล่องก็
ออกได้มีโบอยู่ไม่กี่ลูกอะ
ก็มีผสมโบ้หน่อยนะ
อืม
อืม
แต่ว่า มีโบก็โบโบไม่ใหญ่อ่ะ
ไซส์ อ่า อืม นะ
เป็นไซส์กลางลูกมันเป็นไซส์กล่อง
โอเคนะครับ
ไซส์ห้าโลหกโล
ว่าจริง จริงๆวันนี้จะหาทุเรียนไปที่ร้านเหมือนกันนะสุขุมวิทนะครับอ่ะเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูนะหลายท่านติดตามเข้าไปดูที่สุขุมวิทนะครับสุขุมวิทหนึ่งทับหนึ่งเดี๋ยวจะหาทุเรียนไปวันนี้นะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนเราเนาะ อ่ะฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูรับชมคลิปนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะวันนี้เดี๋ยวผมหาทุเรียนก่อน
นี่นี่นี่เบอร์กล่องเบอร์เบอร์สวย
เบอร์กล่องเนาะ
สวยเลยครับ
ขายให้คนไทยนี่แหละ อ่ะ บี วาย ทู เนี่ยนะครับอันนี้เพิ่งได้ยินเหมือนกัน <laughs> ออกมาใหม่ ลูกก็สวยนะอันนี้
สวยครับสวยลูก
อันนี้ทุเรียนที่ที่ไหนครับเนี่ย
ลูกกำลังได้ ทุเรียนที่จันทร์เราเนี่ย
จันเราเนาะจันเริ่มออกละอ่า
ของที่จันทร์เราของที่
โอ้ย
ไอ้ ทุ่งเพนครับทุ่งเพนมะขาม
ทุ่งเพลนมะขามอ๋อมะขาม
อำเภอมะขาม
อำเภอมะขาม เริ่มออกให้เห็นนะครับ
ทุ่งเพนแถวทุ่งเพน
อ่ะพ่อค้าแม่ค้าฝากด้วยเมื่อกี้บอกว่าให้ ให้ประชาสัมพันธ์นะครับที่จันทบุรีเนี่ยมีทุเรียนแล้วนะครับเป็นทุเรียนของจันทบุรีด้วยเนาะอ่านะครับมา อ่าโอเคนะครับเอางี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนเรานะครับ อ่า สำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ